สวัสดีค่ะพี่ๆขาวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบนะคะวันนี้นะคะพี่ๆขาน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะจะเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบหรือพี่ๆท่านใดนะคะที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะหรือสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์นะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขาเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะน้องขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆขา รายการที่หนึ่งนะคะน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะพี่ๆจะได้รับชมกันแบบชัดๆนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะจะเป็นพระพุทโธน้อยนะคะของคุณแม่ชีบุญเรือนโต่งบุญเติมนะคะเขาเป็นพระเนื้อผงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้จะเป็นรายการที่หนึ่งรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญนะคะเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบให้ให้อีกเช่นเคยนะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นสมเด็จหินหยกนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นหินหยกสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นพระรอดนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเปิดหลังไปให้ประมาณนี้เลยนะคะงานเลี่ยมกรอบเขาก็แบบนี้นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะสวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่หก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะคะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะด้านหลังก็จะเป็นหนุหนุมานเชิญธงนะคะเป็นพศสองห้าสองหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเหรียญเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะจะเป็นพศสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยานะคะของหลวงพ่อคูณนะคะปริสุทธโธนะคะจะเป็นเหรียญเจริญพรนะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าสามหกนะเป็นรุ่นเมตตามหานิยมนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเลขโค้ดนะคะนะคะพี่ๆขาเป็นเลขหนึ่งกับเลขเก้านะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝั่งเพชรนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่สิบนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นพระนางพญานะคะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะเขาจะแปะแผ่นทองไปด้วยนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดรายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่สิบสองนะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบลงยาไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยงามนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญลห้านะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆขา นี่นะคะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นล็อกเก็ตนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะคะพี่ๆขา นี่นะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะเป็นพศสองห้าศูนย์เก้านะคะพี่ๆขา พี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาติดต่อน้องได้เลยสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องกันด้วยนะคะพี่ๆขาสั่งของแล้วช่วยรับของด้วยนะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนะคะจะเป็นจอบใหญ่นะคะพี่ๆขาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นสมเด็จนั่งแพะนะคะเขาจะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะใต้ฐานตรงนี้นะคะฝังตะกรุดไปให้หนึ่งดอกนะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตารุ่นจัมโบ้นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อีกเช่นเคยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเขาจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆขา รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญพญาเต่าเลื่อนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญอาปาก้ามาพร้อมเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบน้องขออนุญาตนะคะไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนไปให้แบบนี้เลยนะคะสวยงามกันเลยทีเดียวนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะจะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆขาจะเป็นหินหยกนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะด้านนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆขาจะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะประมาณนี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขา จะเป็นพศสองห้าสี่ห้านะคะพี่ๆเป็นของวัดจุฬามณีนะคะเป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบไปให้เรียบร้อยเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะจะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองไมคอนนะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปะกาลงยาสีเขียวนะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะเป็นพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์หลังเตารีดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขา นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบหรือพี่ๆท่านใดนะคะที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆขาจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะแปะแผ่นทองมาให้ด้วยนะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงนะจ๊ะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆขารายการต่อไปกันเลยนะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะพี่ๆขาใต้ฐานเขาตรงนี้นะคะฝังตะกรุดไปให้ด้วยนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะพี่ๆขาจะเป็น รูปหล่อนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าสี่สามนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อีกเช่นเคยนะคะใต้ฐานเขานะคะจะมีรอยตัดด้วยเนี่ยพี่ๆขาถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบรายการต่อไปกันเลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาเป็นรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นสร้อยหัวมังกรนะคะพี่ๆขาขนาดความยาวก็ยี่สิบสี่เซนนะคะพี่ๆขาสามารถสวมใส่ได้เลยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาเป็นสร้อยเงินลาวนะคะหัวมังกรนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆขา จะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะคะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะพี่ๆขายังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะพี่ๆขาอันนี้จะเป็น สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะด้านหลังก็น่าจะเป็นสีวลีนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นหินแกะหรือเขี้ยวแกะหรือกระดูกแกะอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ๆขาแต่เป็นของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆนี่นะคะแกะมาแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่สามสิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญครบแปดสิบรอบของหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะเป็นเหรียญครบเจ็ดรอบของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าสามแปดนะพี่ๆขานี่สวยๆกันเลยเป็นเหรียญเปียกทองของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สามสิบหก รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญเจริญพรนะคะเป็นเหรียญครบแปดรอบนะคะของหลวง หลวงปู่ดุลนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญของหลวงปู่ดุลนะคะจะเป็นพศ สองห้าสองหกนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะคะของหลวงพ่อฉุยนะคะพิมพ์หน้ากากทองนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยพิมพ์หน้ากากทองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพระสังฆจายนะคะพี่ๆขาเป็นพระสังฆจายนะคะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องขอเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นหินหยกนะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านนี้ก็ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆขารูปหล่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะน้องเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันไปเลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะคะของหลวงพ่อชานะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะจะเป็นพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้นะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงยาสีสันสวยงามแบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะพี่ๆขาจะเป็นแหวน สิบแปด เค นะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขานี่เป็นแหวน สิบแปด เค นะคะผู้หญิงสามารถสวมใส่ได้ผู้ชายสามารถสวมใส่ได้แบบสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบหก รายการที่สี่สิบหกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะวัดบางพระนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้สวยงามนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญลห้านะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะเป็นเหรียญอาปาก้านะพี่ๆค่ะจะมีเลขโค้ดด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งหกนะคะพี่ๆค่ะลองรับชมและพิจารณากันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะยังคงเป็นเบอร์เดิมนะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจติดต่อเข้ามาช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องด้วยสั่งของแล้วช่วยรับของน้องกันด้วยนะคะพี่ๆขารายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ดรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูน้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรแต่มีน้ำหนักนิดนึงนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเหรียญอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะแต่ก็ยังคงความสวยงามนะคะของเหรียญเขาอยู่นะจะเป็นพศสองสี่แปดสองนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะพี่ๆขาจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยกันเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะจะเป็นพิมพ์หน้ากากทองนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเป็นหลานขออภัยค่ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะคะของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่ๆขาเลี่ยมก่อไปให้ยังสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบสาม นะคะพี่ๆขาน้องขอเป็นรายการนี้เลยค่ะจะเป็นสร้อยเศียรช้างนะคะพี่ๆขาขนาดความยาว ยี่สิบสี่ เซนนะพี่ๆขาสามารถสวมหัวได้เลยนะคะพี่ๆขาได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้จะเป็นรายการที่ ห้าสิบสาม รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญ ทองแดงนะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ๆขาเหรียญอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะนี่นะคะเลี่ยมไปพร้อมกับตะกรุดคู่แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ๆขาเลี่ยมคู่ไปกับตะกรุดนะคะตะกรุดแบบนี้เลยแปะทองไปให้ด้วยนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดลองรับชมและพิจารณากันดูนะคะน้องขออนุญาตปิดรายการที่ห้าสิบห้าเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องนะคะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆขาเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ